สวัสดีค่ะ วันนี้มาถ่ายวิดีโอ What's in my bag นะคะ อันนี้คือตอนนี้กำลังใช้กระเป๋า Longchamp ไซส์ M นะคะ อันนี้ซื้อมาจากเกาหลีค่ะ เพราะว่าซื้อที่ airport ไม่ต้องเสีย tax นะคะ ก็มาดูกันดีกว่าว่าข้างในมีอะไรบ้าง กระเป๋าก็มันจะค่อนข้างรกนิดนึงนะคะ เพราะว่าใช้ทุกวันเลย อย่างแรกเลยก็กระเป๋าตังค่ะของ Kate Spade จะบอกว่ามันใหญ่มากแล้วใส่ของได้เยอะมากเลยค่ะ นะคะ มีช่องใส่บาท ใส่แบงค์ ใส่เหรียญ แล้วก็ใส่บัตรอีก มีหวีของ Body Shop ค่ะ นี่หวีแล้วแบบรู้สึกว่าหัวมันเย็นแล้วมันก็สบายมากเลยค่ะอันนี้ ถ้าใครชอบนะคะ ซื้อเลย Body Shop รุ่นนี้ค่ะ มีกล่องดินสอเอาไว้ไปโรงเรียน ข้างในก็มีดินสอ มีลิควิด มียางลบ แล้วก็มีไส้ดินสอ แว่นตาของแอนนาซุยค่ะ ใส่แล้วเป็นเด็กเนิร์ดมาก นี่มี hand cream อันนี้เพื่อนให้มาตอนที่จะมาอเมริกาค่ะ ขอบคุณมากนะคะจุ มีกระเป๋ามักตาขอบค่ะ เอาไว้ใส่ของจุกจิกข้างใน ข้างในก็มีอันนี้ มียา อันนี้เป็นกระจกค่ะ จะบอกว่าของเยอะมาก มียาดม มีลิปของ EOS อันนี้ใช้ดีมากค่ะ ข้างในเป็นแบบนี้ ถ้าใครชอบนะคะ ออเดอร์มาได้ที่ Chic Shop นะคะ มีขายค่ะ มีลิปสติก ลามคาม สีแดงค่ะ ถ้าใครชอบก็ออเดอร์ได้เหมือนกันนะคะ นี่สวยมาก น้ำหอม ยี่ห้ออะไรไม่รู้จำไม่ได้ มียาดมอีกอันนึง แล้วก็มีลิปของฟรีของ Urban Decay มีแบนเอจ มียางรัดผม รู้สึกว่าจะรกมากๆ แล้วก็มีเศษกระดาษ มีขนมเต็มเลย มี M&M มี Whopper อร่อยมาก มีอมยิ้ม มีแว่น Ray-Ban สีแดงค่ะ มีบิน Aldo ที่ออเดอร์ให้ลูกค้า มีอันนี้เป็น เพิ่งได้มา เป็นอันนี้เป็น ลด 20% ของ Bloomingdale ที่นี่ เดี๋ยววันพุธหน้านี่กะจะไปซื้อรองเท้าอักสักหนึ่งคู่ค่ะ มี Sigma เป็นแปรงของฟรีที่แถมมา แต่ไม่ใช่ของเราค่ะ ของลูกค้า มีพวงกุญแจบ้าน อันนี้เป็น ของมาร์คจาคอบเหมือนกันค่ะ มีขยะ แล้วก็มีปากกาของมาร์คจาคอบ เขาให้ฟรีมา หมดแล้ว ใส่ของได้เยอะมาก ก็เดี๋ยวไว้ครั้งหน้านะคะ จะมา อัปเดต ของในกระเป๋าใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ